คำเตือนคลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็จะเยี่ยมมากเลยอย่าลืมนะ สำหรับใครที่ยังไม่กดแจ้งเตือนกดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่งตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกผู้ทุกคนด้วยนะวันนี้พี่ก็มีโอ้ดูนี่สิถุงยางนะครับผมกับเจ้าประทัดไข่มังกรนะเดี๋ยววันนี้พี่จะจุดเจ้าประทัดไข่มังกรลงไปในถุงยางมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไปชมกันเลย โอเคพี่ก็ได้ทำการตัดภาพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่จะทำการแกะเจ้าถุงยางออกเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับผมอันนี้เป็นการทดลองเท่านั้นนะครับไม่ได้สื่อถึงเรื่องอันลามกอนาจารนะครับผมโอ้ดูนั่นสิวันนี้พี่เอามาทดลองนะครับผมโดยจะเอาเจ้าประทัดไข่มังกรใส่ลงไปในถุงยางนะโอ้พี่เป็นคนไม่เคยเลยนะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมพี่ใหม่ๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการทดลองนะครับผมเอาเจ้าประทัดไข่มังกรใส่เข้าไปในถุงยางแล้วเราก็จะจุดดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอเทเจ้าประทัดไข่มังกรลงไปที่พื้นเลยนะแล้วทำการหยิบใส่เข้าไปนะครับผมโอ้ดูนั่นสิ <laughs> โอ้ไม่มีอะไรจะทำแล้วครับผมโอ้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมพี่ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับผมก็ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะไม่ได้แนะนำให้น้องๆเอาไปเล่นแบบว่าพี่เลนพี่เลนจุดใส่บ้านใครนะครับผม โอเคเราก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะสำหรับคลิปที่พี่จะทำต่อไปนี้นะครับเอ่อมีน้องๆขอมาเยอะมากนะพี่จะทยอยทำให้แล้วก็จะลงให้นะครับผมโอเคใครที่มีไอเดียเจ๋งๆก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยขอแบบไม่รุนแรงมากนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ทำลงไปเดี๋ยวก็จะมีคนมาแบบว่าอุ้ยพี่ทำโหดไปนะมันน่ากลัวนะครับ เอ่อน้องๆที่เพิ่งเติบโตมาใหม่ๆในเวลาเขามาเจอคลิปของพี่นะเขาจะเอาไปทำตามนะครับโอเคดูนั่นสิเราใส่ไปหนึ่งถุงมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะสิบ สิบห้านัดนะครับน้องๆโอเค เดี๋ยวเราจะทำการเอามันไปห้อยไว้ตรงต้นไม้ก่อนนะวันนี้เราจะทำการจุดสองแบบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาไปห้อยตรงต้นไม้แล้วเราก็จะลองจุดดูนะว่ามันจะเป็นยังไงโอเคพี่ก็ได้ตัดภาพมาแล้วนะนี่ก็คือถุงยางที่เราจะทำการทดลองกับเจ้าประทัดไข่มังกรนะพี่จะทำการห้อยมันไว้ตรงนั้นนะ แล้วก็จะทำการจุดนะครับผม โอเคมันก็จะมีง่ามไม้นะที่มัน มีรอยหักอยู่นะน้องๆแถวนี้หมูป่าเยอะมากเลยนะครับผมพี่ว่าจะทำเอาไปทำเป็นคั่วกลิ้งอยู่นะ หมูป่าในป่านี่เยอะมากนะอันนี้พี่มาทำในป่านะพี่ไม่ได้ทำในเมือง ในเมืองพ่อเยอะนะ หรือตำรวจนั่นแหละเขาไม่สนับสนุนให้เล่นเจ้าประทัดนะครับผมเราก็มาเล่น ข้างในป่าในดงนะโอ้โหโอ้ดูนี่สิ โอเค นี่นี่นี่เห็นไหมครับ เห็นชนวนไหมครับ ชนวนเล็กๆอ่ะ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการจุดกันเลย โอเค เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการจุดนะครับผม โอ้ โอ้จับตาดูไว้ดีครับผมดูนั่นสิ โอเคจุดกันไปเรื่อยๆ ติดแล้ว โว้ โอ้น้องๆเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้นะมันจุดปุ๊บมันร่วงลงไปข้างล่างนะครับโดยที่พี่ไม่ได้ตั้งกล้องให้น้องๆได้เห็นนะโอ้ดูนี่สิ ถุงยางขาดไปเลยนะครับผมโอ้ดูนั่นสิโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการจุดข้างล่างกันดีกว่านะพี่คิดว่าจุดข้างบนมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมเรามองกันไม่เห็นด้วยแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองกันเลยนะโอเคเดี๋ยวพี่ขอเก็บเก็บเก็บเจ้าประทัดไข่มังกรรวมกันก่อน โอเคแล้วพี่จะขอตัดภาพไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม หลังจากที่พี่ได้ทำการปรับมุมกล้องมาอยู่ข้างใต้ต้นไม้นะครับโอเคถุงยางมันก็จะออกมาอยู่ประมาณนี้นะโอ้โห ปลายของถุงยางนะมันขาดไปเลยนะเพื่อมันโดนไหม้นะครับผมน้องๆดูนั่นสิ โอเคต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนที่เราจุดรอบแรกมันได้ทำการไหม้เจ้าถุงยางนั้นขาดไปเลยนะ รอบนี้เราก็จะเอามาจุด บนพื้นดินนะครับผมดูซิว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนหรือมันจะสวยขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม โอเค โอ้ย โอ้ไหม้ถุงยางครับมันไม่ได้ไหม้ชนวนดูนั่นสิมันไหม้ถุงยางอยู่นะ อุ้ยไม่ติดครับน้องๆโอเครอบที่สาม ติดหรือเปล่า ไม่ติดครับผมขอใหม่อีกที โอ้ติดแล้วครับผมถอยเลย ว้าว โอ้รอบที่สามนี่มันอาจจะไวหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมใน slow motion กันอีกสักหนึ่งรอบกันนะโอเคเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม โอ้โหสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะโอ้โห โอ้เจ้าประทัดไข่มังกรมันยังเหลืออยู่นะครับเอ่อในเมื่อเรามองเห็นมันก็จะมีอยู่สองอันนะที่ไม่ไหม้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย และนี่ก็คือการทดลองของพี่นะครับผมรอบที่ผ่านมานะครับนี่ก็ดูเจ้าถุงยางนี่สิ มันขาดไปครึ่งลำเลยนะดูนั่นสิ <laughs> โอ้เมื่อมันโดนไหม้แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้เป็นการทดลองเท่านั้นนะฮะไม่ได้สื่อถึงการรุนแรงแต่อย่างใดนะน้องๆดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมโอเคเศษซากของมันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย